มองหน้า
วิถีชีวิตตะบูนมี นกแล้วก็มีพืชทำไมถึงเป็นพืชครับ
พอดีเอาเศษขยะไปทิ้ง
แล้วเผอิญว่า
มันมี
แตงโมโผล่
แตงโมมันขึ้น
แตงโมโผล่
แตงโมโผล่ก็เลยว่าจะเลี้ยงยังไงให้เราได้กินดีก็เลยลงมาดูตรงนี้
ไปเล่าข้างนอกดีกว่าไป
ไป สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นช่องของ Parkmalody
เดช่วงเกษตรบูนซี <laughs> อะไรก็ได้
ฟุกมันฟุกไง
ไหนเล่าหน่อยเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง
บ้านพอดีไปทำบ้านนู้นทิ้งบ้านนี้ไปหลายวันเดิมก็เป็นขยะในครัวมันมีของสดๆหลายอย่างครับเอามาผสมตัดแล้วก็มาฝังดิน
คือพ่อใจพ่ออยากให้มันเป็นปุ๋ยกับต้นไอ้นี่ผมไม่บอกเป็นต้นอะไรนะพ่อก็แบบอยากให้มันโต
พอ เสร็จแล้ว ใช่ก็เลยเอาปุ๋ยที่ขยะที่เราทิ้งอะไรพวกนั้นอ่ะขยะสดที่เป็นในพวกพืชเป็นผลไม้อะไรพวกเนี้ยก็เลยเอามาฝังดินกบพอไปอยู่บ้านหลายๆวันมาดูโอ้โห หญ้าเยอะไปตัดเลยรกดูเนี่ย
<laughs> ดูสภาพทุกคนดูสภาพเลยตอนนี้
ก็
นี่
มันก็แล้วก็ซื้อนกมาเลี้ยงตัวนึงไอ้นกไอ้เขียวอ่ะ ซื้อนกมาเลี้ยงตัวคนนี้ก็ให้อาหารมันเศษที่มันกินเหลือกินทิ้งกินขว้างก็เลยเอามาทิ้งดูนี่ขึ้นมาเป็นต้นนี้
อะไรอ่ะ
ทานตะวันเนี่ย
มีทานตะวัน
ออกดอกแล้ว
มีทานตะวันด้วย
ทานตะวัน
เฮ้ยบ้านกู บ้านกู
อันนี้เดี๋ยวก็จะให้แม่กิน
ทุกคนดูดิ
ฟักทอง
เน่าเหรอ
นี่
มีฟักทองด้วยไม่อยู่ข้างในไม่อยู่ข้างใน
ฟักทองออกด อกเต็มเลยนี่มียอดมีอะไร
เฮ้ยมีแตงโมเนี่ยแม่ไม่เคยมาดูเลยนะ
ไม่ได้ดูไหนฟักทองทำไมพ่อถึงรู้ว่ามันเป็นฟักทองอ่ะ
อ้าวก็ในเมล็ดอาหารธัญพืชน่ะมันก็มีฟักทองแต่นี่ก็ใช่เนี่ยฟักทองเนี่ย
ใช่ปะเฮ้อ
ไอ้นี่ออกดอกแล้วเดี๋ยวก็เป็นลูก
ทุกคนอันนี้คือฟักทองเหรอวะ
เนี่ยเดี๋ยวก็เป็นลูกเนี่ยออกดอกเต็มเลยเนี่ย
ได้ขอไอ้ปากมันหรือยัง
ไม่
นะ
ได้ขออะไรเลย <laughs> ไม่ได้เลยมันขึ้นของมันเอง
เราจะเอาออกไหมเนี่ย
ไหนๆไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวก็รอดูหน่อย
ออกแต่ว่า รอเก็บก่อนแล้วก็จะย้ายโซนเพราะว่าที่ผมบอกทุกคนว่าผมจะจัดตรงนี้ใหม่อ่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่แล้วก็ไอ้เพาะปลูกอะไร
แต่มันขึ้นง่ายมากเอ้าไอ้ลูกนี้ตายแล้วเนี่ย
ทักทายมันทักทาย
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือต้นอะไร
ลูกแตงโมไง
โอ้ยมันเขาบอกว่าต้นหนึ่งมันควรจะมีแค่ลูกนึงพอละมั้ง
หลุด แล้วไม่งั้นเดี๋ยวเราตัดทิ้ง
นี่จะเอาไว้ตั้ง3 ลูกเนี่ย
นี่
แล้วที่บอกว่าฮะ
ที่เราตัดสินใจที่เก็บไว้ก็คือนี่
มึง อยู่ มึงลองดู
เฮ้ยอย่าบิดแรงเดี๋ยวลูก
อยู่บ้านกูนี่ดูแตงโมอยู่บ้านกู
เนี่ยเดี๋ยวไม่รู้จะมีเนื้อ
ดู
เออใช่เพิ่งเคยเห็นนี่นะ
ยังไม่รู้เนี่ย
แล้วมันโตแบบมันโตไม่มีใครแบบก็มันขึ้นของมันเองทุกคนดูดิ
มันขึ้นเอง
นี่ไงนี่ลูกนี้
อย่าดูตะบุญมาแบบ
เอ้าเน่าแล้ว
อ้าว
อ๋ออันเด็ดทิ้งเลยทั้งนั้นน่ะ
ต้นนี้ตายแล้ว ไม่มันคือต้นเดียวกันเหรอแล้วมันเลื้อยไปเหรอ
เดี๋ยว ใช่ต้นเนี่ยต้นเดียวเขาบอกให้เก็บไว้แค่
เอาลูก
ลูกสองลูก
อ๋อมันเน่าแล้วล่ะพ่อ
ทิ้งเลยมันจะได้ไม่นั่นนะ
ไปแย่งกัน
ไม่แย่งกัน
อ๋อเหรอ
หรือเราต้อง
ไม่แย่งอาหาร
นู่นอีกต้นนู่นนู่นนู่น
ฮะ
อุ้ยมีอีก
อ้าว
เฮ้ยปุ๋ยดีจังว่าบ้านกูเนี่ย
นี่เหรอ
เอาไว้เอาลูกเดียวเถอะพ่อ
ฮะ
ลูกเดียวพอแล้วโอ้โหเนี่ยโอ้โหมีเต็มเลยพ่อ
เอาออกเหอะนี่
เดี๋ยวมันแย่งกันใช่ไหม
เอาลูกเดียว
ใช่
ใช่เปล่าเข้าใจได้ผิดปะเนี่ย
หรือเราต้องตัดตรงนี้ไปเลยพี่
ฮะ
เอาแค่มันเลี้ยงตรงนี้พอไหม
เฮ้ย เดี๋ยวถามคนอื่นก่อนยังไม่ได้เก็บวันนี้หรอกถามคนอื่นคนที่เขารู้จริงว่าแบบ
แล้วก็ตัดแค่ตรงนี้พอให้มันเลี้ยงแต่ตรงนี้ไม่ต้องมีไปอื่นแล้ว
เลี้ยงลูกเดียวอ่ะ อ้าวนี่มีอีก
ฮะ
นี่ไงนี่
นี่บ้านกู
คือตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มีกี่ลูกอ่ะ
โอ้ยบ้านกู
เพราะฉะนั้นเดี๋ยว
มันขึ้นมาทางไหนพ่อลองหาต้นตอของมันดิ
นี่ไง
มันขึ้นได้ไงอ่ะ
ที่เรากินแล้วเราบ้วนปิดบ้วนปิด
พ่อ ไม่พ่อไม่ได้เอามาพ่อโยนแค่โยนเฉยๆนะ
โยนทิ้งเนี่ยแหละขยะ
ขยะมากกว่าเม็ด คิดว่ามันเป็นเม็ด
ก็บางทีเราถ่ายคลิปเรากินอาหารกันตรงนี้ไง กินเสร็จแล้วก็ทุยทุย
โอ้โหไม่แต่ด้วยความเป็นเม็ดเราไม่ได้ใส่ใจอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้ขยะ
แต่ไม่คิดว่า
คือแม่เก็บแต่ขยะไง
ไม่คิดว่ามันจะขึ้นแบบนี้ไง
แล้วนี่มาจากไหนเนี่ยพ่อมึงก็ปลูกเหรอ
ใช่อันนี้เอามาจากสุพรรณ
เอาออกได้ไหม ไม่งามแล้วออกได้ไหม
อันนี้ต้องทิ้งไปเลย
ไม่เดี๋ยวป้ามันจะทำบริเวณบ้านใหม่หมดเลยแต่คนเนี้ยความจริงจะรื้อหมดเลยอยู่แล้วแต่คนเนี้ยพอมาเห็นนี่
ใช่จะทำใหม่หมดเลย ใช่ใช่
<laughs> ตัวเนี้ยเลยต้อง
ใช่พอเห็นนี้เราก็ไม่กล้ารื้อเรารอมันโตก่อนทุกคน
เก็บไว้ รอมันสุกก่อน
<laughs> ของจริง ของจริงใหญ่มากทุกคนดูดิ
ลองเทียบกับฝ่ามือแม่ดิ
อันเนี้ย
แม่ไม่รู้นะพ่อปลูก
ทุกคน
ไม่ได้ปลูกมันขึ้น
พ่อไม่ได้ปลูกมันขึ้นเอง
ในมือแม่นั่น
ทุกคนดูดิ
ทำกับข้าวมีดบาด
ยกมาเลย ถ้างั้นเดี๋ยวตัดนะให้มันเลี้ยงตรงนี้พอ
เอ้ยจริงเหรอ
ไม่
มั่นใจหรือเปล่า
มันใจเปล่าว่าเขาตัดยอดแล้วมันเอาแต่ตรงนี้ไหนแล้วต้นมันอยู่ไหน
นี่ไงต้นมันอยู่นี่ต้นเดียวเนี่ยต้นเดียวเลยเนี่ยแล้วมันแตกกระจายมาเพราะฉะนั้น
คือพ่อมาโยนอาหารต่างๆพ่อก็มาโยนใส่นี้ทุกคนแล้วแม่งก็เลื้อยออกมาดูดิ
เดี๋ยวเราเอาลูกนี้ไปลูกเดียว นี่ทานตะวันด้วย
ไม่กล้าว่ะ
มีทานตะวันด้วยอ่ะ
เฮ้ถ้าเราจะเอาลูกนี้ไว้เราต้องตัดตรงไหนมันทิ้งหมดใช่ไหมหรือยังไง
เฮ้ย
นี่ไงตัดนี่ตัดนี่
ใช่หรือเปล่า
ทานตะวันก็น่าสนใจนะ
ไม่ใช่ตัดแล้วตายหมดนะ
เวลาเดี๋ยวไปดูใน
จบ
YouTube ไปดู
<laughs>
YouTube
เอะก็ดู YouTube อย่างเดียว
ไม่ถ้าใครรู้นะบอกด้วยเคยปลูกอ่ะเพราะเราไม่รู้มันขึ้นเองเฮ้ยไหนดูดิเฮ้ยจับบ่อยๆมันจะเน่าไหมเนี่ย
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
ที่เขาบอกว่าอย่าจับเดี๋ยวเน่าน่ะ
เออใช่อย่าไปจับบ่อยนะ
แต่ลูกนี้มันเน่า
อันนี้จับไหม
แล้ว ไม่ได้จับก็คือว่า
จับพ่อจับรอบที่แล้วพ่อจับสองลูกเลย ลูกนั้นบอบบางนะตายเลยเห็นไหมไม่ชินมือนะ
อ้าวตาย
เนี่ยลูกนี้จับเดี๋ยว
ไม่ใช่เช้ามาตายซะแม่
ก็อย่าไปจับอ่ะ
เดี๋ยวดูฝั่งนู้นตรงนี้จะมีอะไรบ้างมีอะไรโตปะทุกคนดูสภาพเนี่ยผม ฝั่งนี้คือแบบไอ้สองฝั่งนั้นคือผมไม่ได้เหลียวแลทุกคนคือหายอ้าวกัญชาตายแล้วเหรอ
อันนี้ตายกัญชา นี่ไง นี่
ทุกคนที่ตายไม่ใช่นะพายุเข้าแล้วลมแรงมากแม่งหักครึ่งเลยเว้ยหักแบบเปาะไปเลยอะลมแม่งแรงจัด
แล้วนี่ต้นอะไรก็ไม่รู้
เนี่ยเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้หมดเลยทุกคนตรงเนี้ย
ไม่รู้
เคลียร์ทุกอย่างเคลียร์ให้หมดเลยใช่
อย่ายกแต่เคลียร์
เดี๋ยวเราต้องจัดการแต่ว่าทั้งนี้นั้นต้องเริ่มจากการที่เก็บแตงโมก่อนผมถึงจะเริ่มทำได้แล้วก็อันนี้อุปกรณ์ช่างวัดพ่อเมื่อก่อนอาจจะต้องแบบว่าต้องไปเอาไปทำฟืนได้ป่ะพ่อ
ใช่เดี๋ยวรื้อทิ้งมาเลย
เนี่ยผมจะไปทำฟืนหมดเลยเนี่ยเอาไปจุดไฟ
อันนี้ต้นกระชาย
กระชายคืออะไรอ่ะ
กระชายดำคือพักหลังนี่ พ่อไม่ค่อยปึงปัง
เฮ้
ก็เลยปลูก
ย
ได้ทำไม่กิน
เฮ้ยเขากินกระชายแล้วจะมาหาคุณอ่ะเขากะจะเป็นชาย
ดูชี้ดู
เขากะจะเป็นชายชาตรียามค่ำคืนอ่ะ
ดูผมหน้าแดง
เรื่องอะไรที่แบบว่าทะลึ่งทะลึ่งอ่ะตะบูนอ่ะชอบแล้วก็
ชอบ แต่ไม่
คนเขาถามว่าพี่ปั๊กทำไมทะลึ่งได้ใครมาเนี่ยได้ใคร
โน่นแหละทำเป็นเงียบนะ
ได้คนนี้เขาทะลึ่งเงียบคนคนเนี้ยเขาทะลึ่งเงียบเอาไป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 
แล้วก็จะผ่าเลยเหรอหรือว่า
ยังเดี๋ยวรอดูก่อน
อ๋อให้ลองให้เขา
ใช่ใช่ผมบอกทุกคนว่าเราไม่ได้ปลูกทุกคนเราแค่โยนมันลงไปเพราะว่าเหมือนจะเป็นปุ๋ยเศษอาหารแล้วก็จะโยนให้มันย่อยๆไปเป็นปุ๋ยไป
อ๋อเวลาผ่าแตงโมไง
ใช่แล้วก็โยนให้มันเป็นปุ๋ยไป
เป็นปุ๋ยไง
นี่ต้นข้าวโพด
นะ
มีข้าวโพดด้วย
ใช่เหรอ
ใช่ปะเนี่ย
หญ้าหรือเปล่า
ข้าวโพดเนี่ย
ไอ้เหี้ย อ๋อเนี่ยเศษซากข้าวโพด
นี่ไง
โอ้ยข้าวโพด
ซากข้าวโพดยังอยู่เลย
ขึ้นทาง
ไอ้เหี้ย
ไอ้ป้าเดี๋ยวให้มันผลผลิตได้ก่อนค่อย
ไอ้พวกหญ้าที่คือมาจากนกด้วยนกบางอันมันคาบเมล็ดอะไรมาลงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่แบบ
เรียบเลย
เนี่ยดินบ้านกูดีมากเลยเนี่ยว่าไปอะโตอะไรขนาดนั้นวะทุกคนต้นเนี้ยได้มาตอนที่มันโตเท่าไหร่นะพ่อ
เล็กกว่านี้อีก
เท่านี้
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 เนี่ยต้นเท่านี้ได้มาแล้วเราก็ปล่อยเดี๋ยวเราจะมาดูอีกสักกี่อาทิตย์เพราะว่า
เดี๋ยวพ่อนั่นเดี๋ยวพ่อไปดู YouTube เร่งลองเร่ง
ไม่ต้องเร่งเราปล่อยไปเลยชิว
ไม่ต้องเร่งเลยครับนี่มันขึ้นของ
ๆใช่นี่มันธรรมชาติ
ถ้าเป็นเร่งเกินตายทำไง
ใช่
ว่าเดี๋ยวจะตัดไงมันจะได้ไม่ต้องไปเลี้ยงให้มันเลี้ยงลูกนี้ลูกเดียว
แต่แม่ว่าลองเอาลูกนี้ให้มันใหญ่สิ
ได้
ตัดตรงไหนออก
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกไม่กี่อาทิตย์หรอกทุกคนเราให้ทุกคนดูก่อนว่า แม่งแปลกมากนะว่าขึ้นกี่อย่างอะทานตะวันฟักทองข้าวโพด แตงโม
จริงอะพ่อเพิ่งมาสังเกตตอนมันมีลูกแล้วนะ พ่อชวนแม่มาดู
ไม่แล้วผมอยู่บ้านนะผมก็ไม่ได้เคยมองนี่เลย
ไม่มองแม่ก็ไม่มองเห็นเขาวนเวียนอยู่ทุกวันอะแต่แม่ไม่รู้แม่ไม่เคยมาดูเขา
มองไม่ค่อยเห็นหรอก
ก็เจ๋งว่ะ โอเคทุกคน ทีนี้เราแค่แนะนำให้คนดูเฉย แล้วก็เดี๋ยวเจอกันว่าจะเป็นยังไงไฟตามด้วยนะ
แค่ว่ามาดูดิ
กดติดตาม ช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจติดตาม ช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ